ความจริงสี่ประการนะที่คนเก่งๆมักไม่เข้าใจนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยก็คือ ไม่เห็นความสวยงามระหว่างทาง คือผมว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะวันนี้ ผมเชื่อว่าคนทุกคนในห้องนี้ก็ พอเรียนรู้มาถึงระดับหนึ่งเราก็เก่งในระดับหนึ่งแล้วล่ะเราก็เก่งเลยล่ะเอางี้ดีกว่า แต่ว่าความเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะประสบความสำเร็จ ถูกไหมนะครับ ถ้าเราเก่งแต่ว่า เราอยู่ไม่นานเนี่ยก็ไม่สำเร็จถูกไหมครับ แต่คนที่อาจจะเก่งน้อยกว่านะ แต่ว่าเขามีทัศนคติที่ดีกว่านะครับ เขาก็จะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่เก่งกว่าเขาด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความจริงสี่ประการนี้นะครับที่คนเก่งมักไม่เข้าใจนะถ้าเราเข้าใจถ้าเป็นคนเก่งที่เข้าใจเนี่ย เราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่เห็นความสวยงามระหว่างทางเนาะ หมายความว่าวัดทุกอย่างในชีวิตด้วยเงินด้วยความร่ำรวยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจแอมเวย์เนี่ย มันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ให้แค่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว เราเคยได้ยินประโยคคลาสสิกนี่ไหมนะครับอ่าแอมเวย์ให้ทุกเรื่องเลยแต่เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กน้อยที่สุด อืมตอนผมฟังครั้งแรกเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าขนลุก <laughs> จริงเหรอวะนะครับขนลุกไม่ใช่เลยนะ ไม่ได้อยากไปเข้าห้องน้ำนะครับขนลุกในนี้คือแบบ อืมดูมันดูฟังแล้วเป็นคำพูดที่ดูเวอร์มากเลยนะ แต่เชื่อไหม ผมทำมา เอ่อกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมค้นพบว่าเรื่องนี้ ถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญมากครับ <laughs> มันอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อเขาเรียกว่าโหมันสำคัญมากว่าเขาเรียกว่าไงสำคัญมากสำคัญมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีมิติอื่นน่ะ ที่มีสำคัญที่มันมีความสำคัญไม่แพ้เงินนะ ที่งานงานนี้มันให้ได้แต่งานอื่นมันให้ไม่ได้ เออ เนาะเรื่องเงินเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมได้แล้วงี้ดีกว่านะครับแต่เรื่องอื่นนี่มันเป็นเรื่องที่แบบเออมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับโอเคไหมนะครับก็แน่นอนนะนี่คือเรื่องแรกนะครับ ต้องอย่าวัดความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างด้วยความร่ำรวย โอเคไหมนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับ ไม่เห็นความจริงระหว่างทางย้อนไปข้อแรกนิดนึงนะเรามีความสวยงามระหว่างทางตลอดทางเช่นอ่ะเราทำธุรกิจนี้ดียังไงครับอ่ะเราพิมพ์มาคนละข้อได้ไหม ความสวยงามระหว่างทางนะครับก่อนที่เราจะได้ความร่ำรวยก่อนที่เราจะได้ความสำเร็จเราได้อะไรบ้างลองพิมพ์มาคนละข้อ นะครับสุขภาพดีอ่าใครพิมพ์ข้อไหนคอยได้ข้อนั้นเราสวยก่อนเอ้ยนะครับได้เพื่อนได้ความมั่นคงนะครับได้พัฒนาตัวเองได้คิดบวกได้มิตรภาพนะครับได้ช่วยเหลือผู้คนได้ท่องเที่ยวนะครับอ่าสังคมดีทัศนคติเห็นไหมดีไหมแล้วว่าเรื่องราวเหล่านี้ดีไหมครับกับชีวิต ดีมากๆแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ ชีวิตเรามีความสุขอ่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมองเห็นความสวยงามระหว่างทางนะไม่ใช่มองเห็นแค่วันที่เราเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มองเห็นตั้งแต่วันที่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพชร และสูงขึ้นไปนะครับข้อที่สองนะครับก็คือไม่เห็นความจริงระหว่างทาง นะครับ หมายความว่ายังไง อันนี้อาจจะลึกนิดนึงก็คือ ความจริงระหว่างทางคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ทำยังไงก็ได้ แล้วมันจะเป็น passive income เนาะ มันไม่ใช่ทำแบบ ยังไงก็ได้ขอให้มียอดเยอะๆ แล้วจะมีรายได้เยอะตลอดไปไม่ใช่นะครับ แต่ความจริงระหว่างทางก็คือ เราต้องสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับ เราต้องมีผู้นำในทุกๆสาย ถูกไหมครับ พินก็ส่วนพินเนาะ ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ โอเคนะครับ หรือว่า เอ่อ คนบางคนทำไมทำธุรกิจแล้วใช้เวลานานนะครับ กว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ คนบางคนใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ประสบความสำเร็จแล้วมีธุรกิจที่มั่นคงมากกว่าคนที่ทำมานานๆด้วย เออ นะครับ อ่า เราก็ต้องมาดูว่าเขาทำยังไงนะครับ ข้อที่สามคือไม่เห็นตัวเองระหว่างทาง นะครับ ไม่เห็นตัวเองระหว่างทางหมายความว่ายังไงนะครับ เรา ไม่รู้ตัวนะครับว่าเราพลาดอะไรไปนะครับ หรือเราไม่รู้ตัวว่า เอ่อ เรามีจุดบอดอะไร นะครับ หรือบางคนคือพอเริ่มมีธุรกิจที่ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ มีรายได้ที่ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ก็นิสัยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฮอตทำเป็นพักๆนะฮอตเป็นพักๆนะทำทำหายหายนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือไม่เห็นตัวเองระหว่างทางนะครับ ทำยังไงให้เราเห็นตัวเองระหว่างทางครับ เราก็ต้อง คุยกับตัวเองให้จบ นะครับ ก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงของเราคืออะไร นะครับ และที่สำคัญคือ ปัญหานี้จะแก้ง่ายมากๆ ก็คือถ้าเราเข้าใกล้ upline ที่ประสบความสำเร็จบ่อยๆ เวลาวิธีเช็คว่าเราไม่เห็นตัวเองระหว่างทางคือ ธุรกิจเรา เริ่มเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเราไม่โตหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจอ่ะนี่คือเราไม่เห็นตัวเองระหว่างทาง วิธีการแก้ง่ายมากคือเข้าใกล้ upline ที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคือไม่เห็นความดีของคนอื่น มองแต่ธุรกิจอย่างเดียว นะครับ ถ้าเขาไม่ตั้งใจนะครับ ก็แปลว่าเขาไม่ดีอะไรเงี้ย ถ้าเราเป็นแบบนี้ตัวเราเองก็จะไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองให้เห็นความดีของคนทุกคนนะครับ แล้วเราก็จะ ทำธุรกิจได้อย่างมีความสุขนะครับ